สวนนะ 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 แตกโอ้จิตใจไง โดน แตก บึ้ม สวย แตกไปดี แตก สวย โอเคครับ สวัสดีกันด้วยนะ วันนี้ก็จะมาเล่น RoV นะ สมัครรหัสใหม่ครับ เพื่อที่จะมาลงแรงค์บอลนะ เพราะรหัสหลักเล่นยังไงก็แพ้ครับ เพราะมันเจอแต่คนโหดๆไง เล่นยังไงก็แพ้รหัสหลัก ตอนนี้เรามาลงแรงค์บอลกันนะ บอล2แล้วตอนนี้ สมัครรหัสใหม่มาสดๆเลยฮะ สมัครได้ประมาณ 4-5 วันแล้วแหละ แต่ไม่ค่อยได้เล่นก็เดี๋ยวเรามาลองเล่นกันนะ แรงค์บอลนะ ผมเล่นไม่เก่งไง ทำไงได้ก็ผมเล่นไม่เก่ง ผมไม่ได้เป็น pro player เหมือนพวกพี่กิจงายกายหงิดไง ก็เลยเล่นไม่เก่ง ขอให้เจอบอทตอนนี้ขอให้เจอบอทสาธุ เราอยากเจอคนจริงเลย เล่นยังไงก็แพ้เจอคนจริงอ่ะ โอ้โห ขอให้เจอบอท เราได้เลนเมดด้วย เราจะมาเล่นนาตาย่ากันนะ โอเค ขอให้เจอบอท ขอให้เจอบอท สาธุ อย่าให้เจอคนเลย มันจะอับอายมากถ้าแพ้แรงบอลน่ะ แต่เวลาทุ่มสองทุ่มนี้ คนเทพๆน่าจะสมัครรหัสใหม่มาเล่นเยอะอยู่นะ แต่ขอให้เจอบอทอย่างเดียวเลย มันจะได้ชนะเท่ๆบ้าง โอเคครับ 10 วิ 8 7 6 5 4 3 2 1 นี่ เราเล่นนาตาย่านะ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันในเกมเลยครับ แล้วไปเจอกัน โอเคครับ ตอนนี้ก็มาอยู่กันในเกมแล้วฮะ เราก็ออกของตามที่เขาแนะนำให้นะ เพราะผมออกของไม่เป็น <laughs> แต่ก็พอรู้บ้างว่าออกของยังไงอะ แต่ก็ออกไม่เซียนนะ เรามาเจอวีล่าฮะ ไม่โดนดอกแรก <coughs> ไม่รู้จะเจอบอทไหมเนี่ย ขอให้เป็นบอทนะ โดน ขอให้เป็นบอท เราจะได้ชนะบอทอย่างเท่ๆฮะโอ้ เดี๋ยวเราไปช่วยบนกันนะ ไปช่วยแครี่กัน โอเค นี่ วันนี้เราก็อัดโทรศัพท์ผ่านแอป OBS นะฮะ แต่ในโทรศัพท์รู้สึกว่าลื่นอยู่นะ แต่ในภาพ OBS รู้สึกแหลกๆยังไงก็ไม่รู้ มาดิ มาดิ เข้ามาดิ สวนนะ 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 แตก สวย แตก แตก วีด้า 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 บัตไล่ได้ไหม ซานิดมา ซานิดมา
ป้อมเลนกลางของเรา
เดี๋ยวเราไปช่วยบัตกันนะ โอ้โห ติดหิน แตก แต่เราไม่ได้คิวนะ เดี๋ยวเราไล่วีด้านะ โดน แตกไหม โอ้โห ไม่ เฮ้ย สวย แตก คิดว่าไม่แตก เพราะอันตียังไม่มีนะ เดี๋ยว ให้กิลเดอร์ไปเอาเลือดซะนะ เดี๋ยวเราขึ้นไปช่วยบน ยังไงก็ไม่รู้นะ แต่ในโทรศัพท์รู้สึกลื่นอยู่นะ แต่แค่ใน OBS มันรู้สึกหน่วงๆ เดี๋ยว
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เฮ้ย ตาย สวย flicker โยกแล้วไปโดน ไวโอเลตนะ เป็นไง โคตรเท่ไหมล่ะ เฮ้ย มอทอส มอทอส ล่าง โชคดียังไม่4 นาทียังไม่แตก นี่ครับ เดี๋ยวเราไปกลางกันก่อนนะ เกอร์โยกหลบ ป้อมยิงอ่ะ แม่ง แล้วเรา flicker ไปใส่ ไวโอเลตด้วย อย่างฟุกอ่ะ เดี๋ยวเราช่วยเพื่อนเอา dark ก่อนนะ สวย วีด้า วีด้า โดนนะ โดนนะ โอ้ย โอ้โห ค้าง มอทอสโดนนะ อุ้ย ไม่โดน เดี๋ยว เฮีย วีด้า วีด้า เดี๋ยวเราเคลียร์ป้อมก่อนนะ สวย ยูเดอร์ได้อยู่ ผมขออภัยด้วยนะ ถ้าผมเล่น step ไม่ดี ผมไม่ใช่ pro player ผมไม่ได้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เพื่อน ulti ulti ดิ โอ้ flicker อะ ไอ้เหี้ย โคตรเบื่อเลยคน flicker นี่ มันไม่สู้สุดใจไง โดน แตก สวย โอ้ย เฮ้ย
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
เป็นไงนะ ดันป้อมมันนะ โอ้โห skill 2ไม่โดนสักที คีปหมดนะ เดี๋ยวซานี่กำลังมา แป๊บนึงนะเพื่อนโดน ปึ๊บ flicker โยก ไอ้เหี้ยโยกมันเจอซานิส เดี๋ยว mana หมดครับ mana หมด แต่เราก็ยังจะดื้อเล่นอยู่อีกนะ โอ้โห เกือบ สวนได้นะ เดี๋ยว วีล่า skill มันหมดละ สวยพีเดอร์ วอลขาดตอนนี้วอลขาดไปอยู่ เฮ้ย เดี๋ยวมัน ulti มา เพื่อน ไอ้เหี้ยกูนี่ก็ยังดื้อไม่กลับบ้านอีกเฮ้ยซานิส ปึ้ม สวยแตกไปดีเดี๋ยว กลับบ้านก่อน เฮ้ย ไอ้เหี้ยกูตายนี่ แตกสวย สวยพี่สวย ไอ้เหี้ยวอลขาดแม่งล่อมันมา วอลขาดแม่งเล่นโคตรโง่เลย <laughs> โทษทีคิดอะไรเพลินไปหน่อยขออนุญาตใช้คำหยาบนะ เดี๋ยวเราไปกลางกันต่อ ตอนนี้ผมก็ คิวไป6ตัวแล้วนะ แบบนี้น่าว่าเจอบอทแหละมันง่ายเกินไปแต่โชคดีแล้วที่เจอบอทแหละ จะได้ชนะบ้าง แตกหมดไหมเพื่อนแตกหมดไหมเพื่อน เดี๋ยวเราดันกลางให้ก่อน ซานิสมอทอสไปปิด เดี๋ยวเราดันกลางก่อนเลย
A few moments later.
โลดาร์กคนเดียวเนี่ย มาดิกูสวนนะ มาดิ โอ้โหสายมันก็รกรุงรังชิบหาย มึงก็โดนมึงตายนะมึงตายนะ มึงตายนะ บอกแล้วอย่ามาซ่ากับพี่ไอ้หนู ถึงพี่ไม่ใช่ pro player แต่พี่ก็ เล่นเป็นอยู่นะ เล่นเป็นนะฮะไม่ใช่เล่นเก่ง <laughs> แล้วทีคิดอะไรเพลินไปหน่อย เดี๋ยวเราไปเคลียร์ล่างก่อน ให้เพื่อนดันบนไป อุ๊ย เพื่อนน่าจะไหวอยู่นะ ไหวอยู่นะ เราคิวไป7คิวนะตอนนี้ คิวไป7ตายไป1 แอสซิสต์4ฮะ เดี๋ยวเราด้านล่าง ล่างน่าแตก ล่างน่าจะแตกแหละ เคลียร์คลิปอะ เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว สวยนะ ตายนะ ตายนะ ปึ๊บ flicker โยก มาดิ ตายนะ ตายนะ บอกแล้ว solo queue 2ตัว เพื่อนเอา dark เปล่า ไอ้เหี้ย กูตาย shutdown เห็นไหม ถ้าเราปล่อยลูกบอลก่อนแล้วกดยังไงมันก็ตายอ่ะเมื่อกี้ ตานี้ก็เป็นตาแรกนะที่อัดผ่าน OBS ไม่รู้ภาพมันจะออกมาดีไหม แต่ในหน้าจอ OBS ตอนนี้รู้สึกหน่วงๆมันช้าๆยังไงไม่รู้ แต่ในโทรศัพท์ยังลื่นอยู่นะ
Wow.
ในโทรศัพท์ยังลื่นอยู่นะ ไม่รู้เพื่อนจบได้ไหม สนิทสนิท เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย บึ้ม บึ้มแตก สวย สวยพี่สวย เป็นไงล่ะ ไอวีล่า ไอวีล่า ไอสัตว์ เดี๋ยวมึงเจอกูเมื่อกี้มึง คิวกูนะ ดันป้อมมัน วีล่ามันไม่กลับบ้าน แตก เราได้คิวโมทอสด้วย ดันบนหน่อยนะ ไปนะ เดี๋ยว skill ยังไม่พร้อม แตก สวย เพื่อนนั่งเข้าในป้อมเลย แตก สวย เฮ้ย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  ตายนะแบบนี้ ตายนะ ตายนะ สวย สวย จบแล้วเหรอเนี่ย นี่เป็นไงครับ อัดใน OBS ครั้งแรกนะ ดูสิว่าภาพมันจะออกมาสวยไหม แต่รู้สึกมันหน่วงๆนะในภาพ OBS แต่ในโทรศัพท์มันลื่นอยู่นะ นี่ MVP ด้วยครับ นาตาย่าแรงบอล <laughs> ก็ดีใจอ่ะ ชนะแรงบอล แต่รหัสหลักแพ้ทุกวัน แพ้ประจำ แพ้ทุกครั้งเลย เล่นยังไงก็ไม่ชนะ เพราะเรา solo rank คนเดียวไม่มีทีมไงฮะ นี่ นี่นะ โอ้โห ได้2ดาวด้วย ได้2ดาวด้วยนะ นี่ ขึ้นเป็นบอล1แล้วนะ บอล1 2ดาวนะ โอเค นี่ครับ มารยา MVP เป็นไง ดูสิ ใครเล่น นี่ สกอร์ได้ 13 ตาย2 แอสซิสต์5นะ แล้วก็กิลเดอร์ที่2 คิว5 ตาย2 แอสซิสต์18 แล้วก็วอลคาร์ด คิว5 ตาย4 แอสซิสต์9นะ แล้วก็ ไอแครี่ไม่รู้ชื่ออะไรก็ คิว3 ตาย0 แอสซิสต์7นะ แล้วก็
Wow.
บัตเตอร์ฟลาย คิว4 ตาย3 แอสซิสต์11นะ ฝั่งนู้นก็เหมือนบอทนั่นแหละครับ ก็ win rate รวมอะ30-10นะ โอเคฮะ เป็นไงบ้างครับ คลิปนี้ก็ธรรมดาเลยเนาะ รหัสกากเนี่ย มันต้องเจอบอทเป็นธรรมดา โอเคครับ คลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ ไว้เจอกัน EP หน้านะ บ๊ายบาย สวัสดีครับ